สวัสดีเพื่อน SPECPhone ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแอมขอตั้งชื่อคลิปว่าถ่ายชัดชัวร์ไม่กลัวสั่นนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะแอมเอา OPPO Reno สอง นะคะ ไปทดสอบ Ultra Steady Video ของเขานะคะ ว่ากันสั่นเทพขนาดไหน ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบนะ เรามาดูกันก่อนว่าตัวนี้ให้สเปคตัวกล้องมาแบบไหนบ้างนะคะ ตัวนี้คือกล้องหลังเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะคะ จะให้กล้องมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน คือตัวแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็น wide angle นะคะ จะเป็นเลนส์มุมกว้าง ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์ tele นะคะ ตัวนี้เลนส์ tele ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นกล้อง mono นะคะที่มีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ซึ่ง สี่ ตัวเนี่ยเลยทำให้การถ่ายรูปนะคะในกล้อง OPPO Reno สอง เนี่ยเรียกได้ว่าจะเต็มอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องวิดีโอก็มีการเพิ่มมาด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้ง โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส เข้ามาช่วยในเรื่องของการกันสั่นนะคะ เวลาที่เรานำกล้องหลังของตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอนะคะ คือในโหมดของการถ่ายปกติแอมยอมรับเลยนะว่ามันกันสั่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอลองใช้งานในโหมดที่เป็น Ultra Steady Video ของเขานะคะ มันจะช่วยในเรื่องการสั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะเขาจะใช้วิธีโดยการใช้ตัวที่เป็นเลนส์มุมกว้างเนี่ยเป็นเลนส์ wide นะคะ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ทำการ crop นะคะจากวิดีโอตัวที่เป็นวิดีโอที่เป็นมุมกว้างที่ถ่ายมานะคะ พอ crop เสร็จเนี่ยมันจะทำให้วิดีโอตัวนี้สั่นน้อยมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องของสถานการณ์การเดินนะคะ เดินเร็วๆไปจนถึงการวิ่งรวมทั้งวิ่งเร็วๆขึ้นบันไดนะคะ ก็จะกันสั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นเราไปดูวิดีโอที่เราทำการทดสอบมาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับการทดสอบในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยแอมขอเริ่มการทดสอบด้วยการเดินก่อนเดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการปิดโหมด Ultra Steady Video เอาไว้นะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะจะเป็นการเปิดโหมด Ultra Steady Video นะคะ จะเห็นความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างนิ่งนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะดูนิ่งกว่า คือเดินไปประหนึ่งว่าเดินเหมือนลอยอยู่นะคะ ทีนี้พอเราเดินธรรมดาเนี่ยมันก็ยังธรรมดาไปใช่ไหม ลองเดินให้มันเร็วขึ้นนะคะ เพื่อดูว่าการกันสั่นของ OPPO Reno สอง ตัวนี้เนี่ยทำงานได้เป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวแอมค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าคือเดินเร็วคือเกือบจะวิ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการกันสั่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือเดินเร็วนะ เดินเร็วแล้วก็แอบวิ่งไปด้วยนะคะ หมุนด้วยหนึ่งทีทีนี้ไม่พอวิ่งเลยดีกว่านะคะ แอมจะวิ่งเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าการกันสั่นเนี่ยทำได้ดีขนาดไหนนะคะ จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยพออยู่ในสถานการณ์วิ่งเนี่ยจะกันสั่นได้ดีมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการวิ่ง ลงบันไดแล้วก็ตามนะคะ การกันสั่นเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะคะ วิดีโอเนี่ยแทบไม่สั่นเลยนะคะ เวลาไปถ่ายวิดีโอข้างนอกแล้วแบบอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องวิ่งต้องเดินเนี่ยรับรองว่ากันสั่นได้สบายมากๆอ่ะทีนี้ลองหยุดนิ่งบ้างนะคะ ให้ตากล้องวิ่งมาหานะคะ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาวิ่งลงบันไดมาจะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยคือนิ่งกริบเลยนะคะ คือเอาง่ายๆสรุปให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในสถานการณ์ที่เดินปกติเนี่ยทำได้พอๆกัน แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มเคลื่อนที่เยอะมากๆนะคะ ก็คือฝั่งขวาทำได้ดีกว่า ทีนี้ลองเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง OPPO Reno สอง เอฟ แล้วก็ OPPO Reno สอง นะคะ ว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือตัว OPPO Reno สอง เอฟ เนี่ย ตัวนี้เขาจะไม่มี Ultra Steady Video นะคะ ส่วน Reno สอง เนี่ย ตัวนี้เขามีนะคะ ก็เลยเปิดแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างกัน ก็จะเห็นนะคะว่าฝั่งขวานี่ค่อนข้างกันสั่นได้ดีกว่า แต่ว่าในเรื่องของความฟุ้งฟิ้งและถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ย แสงดูขาวดูเกาหลีนะคะ ฝั่ง OPPO Reno สอง เอฟ เนี่ยก็คือจะสวยงามมากกว่านั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการทดสอบวิดีโอนะคะที่ใช้โหมด Ultra Steady Video นะคะใน OPPO Reno สอง ต้องบอกเลยว่าทำให้การถ่ายวิดีโอมันดู smooth มันดูลื่นไหลมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นต่อไปถ้าใครที่เป็นสาย vlog นะคะ สายที่แบบว่าชอบถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เอาง่ายๆก็คือพกโทรศัพท์มือถือตัวเดียวเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะ มันช่วยให้เราแบบง่ายขึ้นไงใช้มือถือเครื่องเดียวก็ยกขึ้นมาถ่ายเก็บ footage นู่นนี่นั่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าการสั่นค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูรีวิวฉบับเต็มๆของตัว OPPO Reno สอง ตัวนี้เนี่ย คือมีลงแล้วใน channel ของเรานั่นเองนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ กดคลิกเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ถ้าใครที่อยากอ่านบทความฉบับเต็มๆนะคะ ก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้เช่นเดียวกัน ดับเบิลยู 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 ดอท สเปคโฟน ดอท คอม เชื่อว่าทุกคนน่าจะจำได้นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ